สวัสดีค่ะ ยามเช้าบรรยากาศดีค่ะ บัวพันธุ์ก็จะเดินมาชมโคกหนองนาโมเดลนะคะ อีกรอบหนึ่งนี่เนี่ย บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว วันนั้นมา เห็นไหมต้น สวรสก็ยังมีลูกอยู่ต้องตอนหิวต้องตอนมาฝากนะคะพี่น้องเห็นไหมนี่เราก็เป็นจามจุรีเนาะจามจุรีวันนี้ใบเพิ่นก็จะกางออกนะคะ เป็นเวลาเช้าเช้าอยู่นะคะ เช้าแต่สายแล้วนั่นคือกระท่อมหลบ เพิ่นก็ มาชมมาชม มาชมโคกหนองนาบ่ได้พัฒนามากดอกค่ะ เพราะว่าเป็นเจ้าของเพิ่นก็ยังไม่สบายยังบ่ทันได้หายกำลังจะหายแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาลุยใหม่อยู่ดอก ด้านนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ มีอยู่ 1 2 3 4อันนึงเป็นเลข9นะคะ ก็จะเป็นสี่ บ่อ สี่บ่อน้ำใหญ่ๆ แล้วก็จำนวนไร่ก็หลายไร่อยู่นะคะ ทำเป็นโคกหนองนานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาอีกเช่นกันนะคะ พามาชม บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาตัวนี้นะคะ <laughs> โอ้ยงามหลายเห็นไหมดอกต้นนี้ยังนี่คือมีหน่วยสีชมพูน่ารักน่ารักหน่อยๆอยู่ละ หนูบ่ฮู้ เชอรี่ เชอรี่เชอรี่บ่ค่ะเชอรี่บ่ ก็เป็นบรรยากาศนี่เลยเนาะค่ะ อีกไปอีก1 เมตรนั่นก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ถนนยางมะตอยค่ะ บ่อตัวนี้ก็จะเป็นมีต้น มีพืชผักพร้อม มีพืชผักหยังละบัวพันธุ์ผักตบชวาอยู่ในบ่อเหมือนกัน ข้างๆก็จะมีต้นไม้ขึ้นเถาวัลย์ขึ้นหลายหญ้าขึ้นเยอะอยู่นะคะ มีผักสวนครัวไว้ข้างๆมีต้นข่า มีต้นมะขามป้อมด้วยแล้วก็ ว่ายไปแน่แล้วเนาะ ก็คงจะเป็นปลาเนาะปลาก็จะกิน กินหยังล่ะบัวพันธุ์ <laughs> กิน กินกินอิหยังล่ะคือเว้าบ่ออก กิน คือจั่งสาหร่ายเนาะ <laughs> เป็นเหลวๆนั่นแหละ เพิ่นก็กินแล้วก็กินอะไรอีกล่ะก็จะกินเป็นผักบุ้งแก้วเนาะปลากินห่างแล้วค่ะปลากินเนาะเป็นวิวบรรยากาศบ้านๆนะคะมาฝากทุกคนด้านนี้ก็จะเป็น โอ้ยบ่ได้บำรุงเดี๋ยวเพิ่นก็สิลงมาบำรุงมีต้นมะม่วงนะคะต้นมะม่วงก็เยอะอยู่ บ่ กระโดดลงไปบ่ได้เด้น้ำไหลพี่น้อง <laughs> ป่า เอามาเบิ่งต้นไม้ค่ะมาเบิ่งต้นไม้นี่คือต้นสะเดาค่ะต้นสะเดา สะเดาหวานใจหรือว่าหวานเธอนะคะ มาเจอรักกันที่นี่เลย ก็มีต้นหลายๆต้นนะคะมีต้นไม้กำลังใหญ่มีต้นหว้าพร้อม มะม่วงบ่ได้ดูแลนะคะ ก็งามต้นสะเดาหลายขึ้น สะเดาหลายคักสะเดาทองหรือว่าสะเดาอะไรเนาะคิดบ่ออกค่ะ ก็จะมีต้นดอกต้นไม้ประจำจังหวัดเนาะ ต้นหยังล่ะบัวผัน ต้นอินทนิลบกค่ะ แล้วก็มีต้นอีก นี่ก็ผ่านมาวับวับนี่ ต้นหยังไรนี่ ต้นพยุงค่ะ พยุงกำลังหลาย ต้นหว้าพี่ชายก็เอามาปลูกหลายเนาะ ว้าวว้าวต้นจานก็เอามาพร้อมเพิ่นว่าเอกลักษณ์ของเราก็ โอ้ยแบบว่าเป็นเดิมๆของเราคือต้นจานเนาะก็คืออยากเก็บไว้อยากมีไว้ว้าวว้าวว้าวมาถึงไสแล้วนี่ มาถึงกองฟางแล้วย่างมาเบิ่งข้าวเพิ่นซั้นเดะข้าวเพิ่นสีเขียวเนาะกลายเป็นสีเหลืองแน่เหรอคงจะเบิด เบิดหยังล่ะ เบิดสารปุ๋ยนั่นล่ะนั่นคงจะถ้าใส่อีกรอบนึงนี่คงจะงามแล้วก็สีเขียวเลย ด้านนู้นของญาติพี่น้องยังเขียวเลย เพราะว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะ ก็นี่บัวผันก็ด้านนี้จมูกบัวผันเป็นแผลเป็นไข่นะคะมีกองเฟยกองฟางเลยค่ะรูปคือไก่เลยค่ะ กองฟางนะคะ กองฟางค่ะ พาพี่น้องมาเป็นภาพเร็วก็ประทานอภัยนะคะ เป็นภาพเดิน แล้วก็จะยิงภาพนี่เลยนะคะ พามาชมก็ขอบคุณนะคะที่เดินมากับบัวผันค่ะ มาชมน้ำใสๆน้ำใสจากใจจริงที่พี่น้องส่งมาให้บัวผันตลอดเวลาขอบคุณนะคะที่เดินมาด้วยกันจนสุดโคกหนองนาแล้วก็มาดูแปลงนาข้าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย